โอเค พร้อมไหมคะ โอเค ห่วงเรียงซ้อนเริ่มเลยลูก
ไม่ใช่
Yellow yellow yes yes yellow ถูกแล้วลูก yellow ใส่เลย แล้วก็อะไรคะ
电脑响。
ไม่ใช่ ดูดีๆ blue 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 อยู่ไหนคะ blue <laughs> purple
哈，我看。
นี่ถ่ายเฉยนี่แหละเนี่ยเขาถ่ายก็ถ่าย
โอเค
red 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 red
这样，容易。啊，也是嘛，
orange
结束。
yellow yellow yes yellow ถูกแล้วลูก yellow ถูกแล้ว หยิบเลยค่ะ yellow yellow yellow
อุ้ยทำไมลงลงปกติเขาไม่ได้บอกไปนะ
yes green green green
สีเขียว
and pink
อืมชมพูใช้ชิตตี้ด้วย
ว้าว เย้ เก่งมากค่ะ บ๊ายบายจุ๊บก่อนค่ะ
จู
บ๊ายบายด้วย บ๊ายบายด้วยค่ะ
บ๊ายบายจู